วิธีเสกหน้าเด็กของก้าวภายใน 15 นาทีค่ะ ตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ กี้ก้าวนะคะ ตอนนี้ก้าวอยู่ที่วันดีคลินิกค่ะ ซึ่งก้าวมาแก้ปัญหาเรื่องร่องแก้มลึกนะคะ เวลาถ่ายรูปมาหน้าตอบมากค่ะ แล้วมันจะดูแก่ดูโทรมไปหมด ก้าวได้ปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอแนะนำให้ก้าวเติมเป็นฟิลเลอร์ค่ะ เพื่อจะได้เติมเต็มให้หน้าดูอิ่มดูฟู แล้วก็ดูหน้าเด็กขึ้นค่ะ อันนี้คือหลังเสร็จทันทีนะคะ คือเห็นได้ชัดว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แก้มคือไม่ตอบ ฝั่งนี้ก็คือดูอิ่มฟู แนะนำเลยนะคะวันดีคลินิกค่ะ